จะลำบากมากครับ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของธุรกิจพอเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยอัตราการจัดเก็บเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงแล้วหนีไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเราเก็บภาษีเนาะสมมุติเราบอกโรงแรมนะฮะเขาก็จะคิด 1.5 นะฮะ 1.5 เท่าของราคาห้อง สมมุติว่าห้องนั้นราคา 1,000 เราก็คิดประมาณ 1,500 บาทนะฮะกลมๆนะฮะต่อห้องโรงแรมท่านมีอยู่ 40 ห้องนะฮะท่านก็เสีย 40 คูณ 1,500 บาทคือ 60,000 บาท แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้น อย่างแรกเลยเนี่ยเขาเอาที่ดินมาเป็นตัวคิดก่อนนะฮะทีนี้กฎหมายเนี่ยไม่ได้สนใจว่าท่านประกอบกิจการธุรกิจเนี่ย มีกำไรหรือขาดทุนแต่คิดว่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วในประเทศไทยต้องถูกใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อสร้างเศรษฐกิจอย่างนี้ครับพอไปเป็นโรงแรมหรือเป็นธุรกิจนะฮะที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ถ้ากรณีตั้งอยู่นอกเมือง ท่านก็จะเสียภาษีน้อยหน่อย เพราะว่าราคาที่ดินที่เป็นราคาประเมินโดยพระราชพัสดุจะถูกลง เช่นเดียวกันในทางตรงกันข้ามถ้าที่ดินแปลงนั้นท่านอยู่ในเขต CBD Central Business District เลยนะครับ ถ้าเป็นโคราชเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในเมืองหน้ายโมหลังยโม นะฮะถ้าเป็นที่ภูเก็ตก็อาจจะอยู่ที่ป่าตองอย่างเงี้ยครับราคาที่ดินย่อมไม่เท่ากัน ในขณะที่อาคารเท่ากัน สมมุติว่ามี 79 ห้องเท่ากัน พื้นที่ 10,000 ตารางเมตรเท่ากัน จะจ่ายในส่วนนี้เท่ากัน แต่จะต่างกันในส่วนของราคาที่ดินครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าท่านมีธุรกิจอยู่ในเมืองที่เจริญ และธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยท่านจะต้องแบกภาระภาษีเยอะมาก อาจจะจ่ายภาษีมากกว่า revenue หรือรายได้ที่ได้เข้ามาก็ได้